เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้เราอยู่ในเกม Zom Nom นะครับ <laughs> ไปครับเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับเกมนี้เป็นเกมฟรีจาก Steam นะครับผม เอาละครับก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับเราก็ทำการ ไล่ฆ่าคนครับเกมนี้เป็นเกมที่ ยังไงอะต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไล่ฆ่าคนนะครับ <laughs> ซึ่งเราจะได้รับบทบาทเป็นซอมบี้นะครับสุดยอด เราสามารถพ่นพิษได้ด้วยนี่ แล้วก็ขึ้นไปใช่บ่ ขึ้นไปนะครับผมสุดยอดเลย แล้วไปกินสมองกัน Zom Nom สุดยอดงำงำ โอ้โหเป็นอุ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนเราก็ต้องยิงนะครับนี่ตายไปหนึ่งครับผม พอเราฆ่าคนเสร็จเราจะได้ สมองมานะครับแล้วก็มันจะงอมๆนะครับ <laughs> เพลงนี้เป็นเพลงจากแบบอย่างในเกมเลยครับผมไม่ได้ใส่มาเลย สุดยอด ใส่เพลงประกอบให้เรียบร้อยอุ้ยคนสองคน แย่แล้วทุกคน เสียไปหนึ่งทุกคน งำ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 น้องกระโดดไปใช่ไหม ต้องรีบหน่อย สวยผม เราจะไปกันต่องำงำ นี่กระโดดมา โอเค กระโดดโคตรสูงเอ้ยอะไรระเบิดเหรอ ไม่อะเราต้องรีบไปเรากลัวระเบิด ลงไปครับผมทุกคน อุ้ยข้างบน โอ้ม เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคน โหปาไม่ได้ทุกคน ต้องค่อยๆค่อยๆ ไม่ได้ ต้องปล่อยนะครับเฮ้ยหรือว่าไม่ต้องปล่อยตรงนี้ เอ้าไม่ตาย ตายครับผมอ๋อมันจะหลบกระสุนด้วย สมอง เรา จะตายอยู่แล้ว เราจะรอดไหมทุกคน เราต้องการกินสมองกัน สมองอยู่ในหมด อุ้ยคนอีกแล้ว คน โอ้โหกลัวคนเหรอ อยากหลบอ่ะทุกคนโอ้โหเรียบร้อย ผมตายว่ะโดนระเบิดนะครับผมกด X เพื่อเกิดใหม่เหรอ นี่เกิดใหม่ก็เลือดเต็มนะผมอุ๊ย คน เสียไปหนึ่งงำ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  อุ๊ยคน อุ๊ย ยิงไม่โดนครับผม งำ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  อุ้ย กระโดดไป อุ้ยระเบิด ผมอยากรู้อะถ้าปาไปมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ระเบิดเหรอโอเค ไปต่อ มีคนมาทุกคน ตายซะ สมองไม่ลงมาวะทุกคน มันจะกระโดดเรื่อยๆแล้วก็ไปเอาสมองได้ไหมไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหมันยิงเราด้วย อ๋อต้องกระโดดไปเอาสมอง อ๋อไม่ต้อง เดินได้ งำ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 อ๋อก็ฉลาดเหมือนกันเลยนะ <laughs> ขอโทษซอมบี้งำงำ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับผม มีระเบิดก็ไม่ได้ใช้ เอาสมองมันซะดีๆ ไปครับเราไปต่อ งอมงอมเหรออุ้ยมีคนปาระเบิดมาแย่แล้วโอ้โห2ลูกเรียบร้อย โคตรแรงอ่ะระเบิด เกิดใหม่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โห ระเบิดเด้งมาด้วยสุดยอด อุ้ย เอาละครับเราก็ทำการกลับมาที่เดิมเรียบร้อยนะผม เหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างล่าง แต่ว่าเราก็ไม่สนเราเดินไปข้างหน้า ไปเฮ้ยคนระเบิดไม่เอา โอ้คนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วระเบิด เดี๋ยว คนต้องคนข้างหน้าก่อน เฮ้ยระเบิด อุ้ยใครยิงกันอยู่ทุกคน เราไปทางข้างล่างก็ได้เก็บสมองกันแต่ว่า งำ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  สุดยอด ไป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  เก็บสมองข้างหน้า นี่ปิดประตูด้วย โอ้มีระเบิดมืออุ้ยอะไรวะเนี่ย คันธนูเหรอ ไม่ได้กินหรอก งำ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  โอ้ทางข้างล่างก็อันตรายเหมือนกันนะ เฮ้ยมันมีให้ปลาด้วยอ๋อ อุ้ยใครยิงเราเมื่อกี้ โอเค อะไรครับเนี่ยคนอีกแล้ว โอ้โหมันยิงเราเกือบตายทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยยิงไม่ยั้งครับผม <laughs> เฮ้ยไม่รอดเกิดใหม่แบบ โอเคเกิดมาข้างล่าง ระเบิดมันจะมีคนตรงนี้ ตายซะ แล้วมันจะมีคนข้างหน้า อ๋อมันจะมีไฟด้วยตอนตายโอเค กระโดดมาเอ้ยคน เรียบร้อย เราต้องทำลาย หรือว่า อ๋อ ทำลายได้ปะไม่ได้ อ๋อแย่แล้วเดี๋ยวมีปุ่มอยู่นี้โอเค ทำลายไม่ได้อะ ต้องรอจังหวะไหมหรือว่าต้องย่องไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่องไหม โอเคโอเค โอเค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 เย้ ได้ไปแล้วทุกคน S เหรอ อ๋อ S เพื่อหลบ B อุ้ยมันยิง โอ้โหโหดร้ายว่ะ ตอบโต้ ตอบโต้ ตอบโต้ได้ไหม ตอบโต้ไม่ได้ โอ้มยิงไม่ยั้ง เรียบร้อย <laughs> เป็นเกมเล่นเพลินๆนะครับสุดยอด อ๋อเราสามารถ อุ้ย โอ้โหลืมไปเลย ตายซะโอเคงำ กระโดดแล้วก็ ยิงได้ไหม เรียบร้อย เราต้องทำยังไงไปทางนี้หรือ ไม่ใช่ อุ้ยมีกับดักข้างบนด้วยสุดยอดทุกคน อ๋อ เราต้องไปข้างหน้าจริงด้วย อู้มันเห็นเราแล้วยิงไม่ยั้งเลย โอ้เวรกรรมชีวิต โอเค ผมยิงมันยิงไม่ยั้ง โอ้โห จะดึงสวิตช์สักหน่อย โอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> สรุปคือเราผ่านไปไม่ได้ไหม ผมขอ ตัดจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับโอ้ม